มาค่ะ ใส่ซิปให้เบิ่ง ซิปซ้อนเด้อค่ะ ผู้บ่ค่อยอยากจะรื้อคลิปเก่ามาเบิ่งอะค่ะ งานอันใดมาก็ ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดให้เบิ่งอะค่ะ เพราะว่ามัก มาเลย เข้าซิปซ้อน ติดซิปซ้อนให้เบิ่งจ้า นี่เด้อ อันนี้ซิป อันนี้กับซิป อันนี้เขาสิบ่คือกันเด้อจ้ะ การใส่ก็บ่คือกัน ซิปซ้อน อันนี้ซิปธรรมดา อันนี้ซิปจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เปลี่ยนฟัน แกะออกมาค่ะ แกะออกมา เนี่ยค่ะ อันนี้สิสูงกว่านี้หน่อยนึง เพิ่มแสงเนาะ เนี่ยค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา บึ๊บ นี่เด้อค่ะ บึ๊บ อันนี้เทคนิคของช่างซา ซิปซ้อน เนี่ยจ้ะ ซิปซ้อนเขาก็จะใส่ ผู้บ่ทันได้เข้าใจก็สิใส่บ่เป็นล่ะจ้ะ แต่ก็เบิ่งซ้ำอีกเด้อ เพราะว่ามีคลิปเก่าๆก็มีอยู่ แต่ว่าอยากให้เบิ่ง ผู้เบิ่งเข้าใจคลิปใดคลิปใดนะ เนี่ยค่ะ ซิปซ้อนเด้อจ้ะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นจั่งซี้ ใส่ซิปซ้อนเนี่ย แล้วบัดนี้ข้างนี้เด้อจ้ะ ข้างนี้ บึ๊บ ข้างนี้มันก็จะเป็นจั่งซี้ ช่างซาก็สิเล่นแบบนี้เด้บัดนี้ เพราะว่าจับมุมเนี่ยให้มันเสมอกันค่ะ เนี่ย แล้วก็โน้ตไว้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดิ่งมาฮอดพี้ ว่าอันนี้อยู่ระดับใดเขา เนี่ยค่ะ บึ๊บ พอหัวมันตึงกันระดับใด เฮาก็บึ๊บ นี่เลย นะคะ เขาสิเสมอกันนะจ้ะ เห็นบ่ เวลามาฮอดกะซิกแซกเลยเด้อจ้ะ ฮอดริมมันสุดน่ะ แล้วบัดนี้เฮากะดึงขึ้นมาค่ะ เนี่ย หลังจากมาฮอดสุดสองข้างเราดึงขึ้นมาเด้อ เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมา เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ อันซิปทางร้านเฮามันก็จะใหญ่ยาวไปจ้ะ ซิปทางร้านก็จะยาวไปแล้วให้ตัดออก วิธีแก้ไขซิปบ่มีขนาดเด้อจ้ะ ตัดระดับนี้ เนี่ย ซิป Somsa ยาวคัก บัดนี้ติดไว้ระดับนี้เด้อค่ะ แล้วบัดนี้เฮาก็หาผ้ามากุ้นเอา แก้ไขค่ะ ซิปยาวเกินขนาด นี่ค่ะ บึ๊บ นี่ กุ้นเอา เขาเรียกว่าแก้ไขซิปยาวเกินขนาดตัดออกนะคะ ผ้านี่หนาไปจ้ะ แก้ไขซิปยาวเกินขนาด เนี่ย อันนี้กุ้นไว้จ้ะ กุ้นไว้บ่ให้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กุ้นไว้ข้างในค่ะ แล้วก็มาเบิ่งที่เฮาใส่แล้ว ใส่แล้วบัดนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย เวลาใส่แล้วมันสิเป็นจั่งซี้ แล้วเวลานั้นเฮาก็มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเด้อค่ะ อันนี้ใส่ซิปซ้อน ซิปซ้อนก็จะเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ ฟันมัน แล้วเฮาก็เอาซิปธรรมดา เอาอันตีนธรรมดามาใส่ใหม่จ้ะ ปึ๊บ นี่ ขันขึ้น ซิปซ้อนกับซิปธรรมดาจะต่างกันค่ะ อันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ว่าถ้าเฮาบ่มี ซิปในขนาดที่มันพอเหมาะให้เฮาแต่งแบบนี้เด้อจ้ะ เย็บมาแล้วก็ที่เหลือก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็กุ้นผ้าเศษไว้จั่งซี้กันหัวซิปลงมานะ แล้วบัดนี้เฮาก็ หลังจากนั้นเฮาก็มาเย็บหม่องเนี่ยอีกเด้เนี่ยหม่องเนี่ยบึ๊บ ขั้นตอนเย็บซิปซ้อน ติดซิปซ้อนของช่างซ่านะคะ เนี่ยค่ะ เย็บ เนี่ยเย็บนี่ เนี่ยค่ะ เย็บมาให้มันนั่นตรงกับตะเข็บหลังเสียบให้มันเนียนหากัน แล้วตรงเนี้ยล่ะตรงขอบนี่ ตรงขอบนี่ก็เม่มจั่งซี้จ้ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ บึ๊บ โอ้ขอโทษด้วยจ้ะ อันได้คนละสี สังซาลืมเบิ่งว่า ได้คนละสีต้องเอาออกด้วยค่ะ บ่ได้ บึ๊บ นี่จ้ะ ถ้าได้อันนี้สังซา เย็บไปมันคนละสี บ่งาม เนี่ยค่ะ แล้วก็เย็บหัวแบบนี้ไว้ข้างในจั่งซี้ ข้างนี้ด้วย เนี่ยเห็นบ่คะ จั่งซี้เด้อมันเป็นจั่งซี้อยู่เฮาก็วิบมานี่แล้วก็วิบมานี่นี่เห็นบ่ มันก็จะเข้าล็อกมัน อันนี้ก็สิเรียบเห็นบ่เนี่ย เทคนิคและไอเดียการเข้าซิปจ้า เข้าซิปซ้อน เนี่ยค่ะ นี่ตัดขี้ด้ายออกเด้อเนี่ย แล้วบัดนี้ไอ้ตรงเนี่ย ไอ้ตรงนี้ สังซาย้ำอีกจักหน่อยก่อน เนี่ยค่ะ วิธีเฮาได้ซิปมาเกินขนาดเฮาก็มาตัดแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ อันนี้เฉพาะซิปซ้อนเด้อจ้ะ อันนี้คือแก้ไขในลักษณะซิปซ้อนสิไป DIY ใส่แบบใดในซิปอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อ อันนี้ how to ของซิปซ้อนของช่างซา แล้วก็เย็บตัวเนี่ย ให้ติดกับขอบริมมันเนี่ยค่ะ ติดขอบกางเกง ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเวลาเขารูดแล้วแรงยึดมันก็จะอยู่ในเนื้อผ้า มันก็สิบ่ไปดึงกับอันนี้ปานใด ปึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ มาค่ะ นี่ล่ะอันวิธีของเทคนิคอันการไอ้เข้าซิปแล้วบัดนี้เฮาบ่มีซิป อันซิปขนาดเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือใส่แล้วมันสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ ซิปซ้อนของช่างซาเนี่ย เห็นบ่ ตรงเนี่ยเขาก็จะเรียบเนี่ย อันนี้เรียบลงมาค่ะ นี่คือซิปซ้อน อันนี้สไตล์ของช่างซาใส่ให้ลูกค้า เนี่ย มันก็จะเรียบมาที่สะโพกแบบนี้ค่ะ นี่แหละ แต่บัดนี้อันเฮามีแต่ เฮาสิมีแต่ยาวๆจั่งซี้ค่ะ เนี่ยยาว มันเกินกับเนื้อผ้า ที่ช่างซามีในร้านตอนนี้เนาะ ซุเทื่อก็มีอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามัน เนี่ย มีแต่ยาวๆจั่งซี้ เนี่ย อันนี้ก็ยาวเกินเด้นี่ อันนี้ก็ได้ตัดคือกัน ถ้าแม่นใส่ ถ้ามันยาว เฮาก็ใช้วิธีการตัดนะคะ ดีกว่าเสียเวลา สมมุติว่าลูกค้าเขาจะใส่เย็นเนี่ยค่ะ แล้ววันอาทิตย์ร้านผ้าเขาปิดแล้ว เฮาก็บ่ต้องไปวิ่งไปเอาแค่ซิปเส้นเดียวอะค่ะ คือลูกค้าเขาสิไปต่างจังหวัดจั่งซี้เนาะ แล้วเขามาปรึกษาว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับอันนี้ เฮาก็เลย บัดมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียของช่างซามา ก็เฮ็ดมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าบ่มีความยาวระดับของกางเกงเขา เนี่ย ที่ช่างซาเข้าซิปเนี่ย ช่างซาก็สิ ช่างซาก็สิ DIY แบบเนี้ยค่ะ ตัดออก แล้วก็ห่ออันนี้ไว้ มันจะอยู่ด้านในเนาะ เนี่ยแหละค่ะ วิธีแก้ไขเด้อค่ะ เวลาฉุกเฉินที่ลูกค้าจะเอาผ้าแล้วเฮาบ่ได้ไปร้านด้ายจั่งซี้ หรือเฮามีแบบนี้อยู่ เฮาก็ใส่ให้ไปก่อน ก็บ่แม่นก่อนล่ะค่ะ ใส่ได้เลย แต่ก็ตัดแบบนี้แหละ ตัดออกแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ วิธีใส่ซิปซ้อนที่ยาวโพดของลูกค้าเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ DIY ที่คิดบ่ถึงอะค่ะ ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ได้บ่ ที่แรกๆ ลูกค้าก็เขาก็มาถามอะค่ะว่า หนูอยากได้เย็นนี้อิหยังซี้นะ เฮาก็เฮ็ดงานอื่นอยู่ เฮาก็บ่ได้แล่นไปร้านซิป เรื่องของเรื่องก็เลยต้องเกิดเป็นไอเดียไอ้ตรงนี้มายาวไปก็ตัดออกจั่งซี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน ช่างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่มาดูงานของช่าง somsa ทำให้ดูนะคะ แล้วก็อันช่าง somsa ก็สิมีไอเดียหยัง ช่างซ่าก็สิลง ลง ลงค่ะ เพราะว่าช่างซ่าน่ะมักแล้วเนี่ย ชีวิตหนึ่งช่างซ่าก็บ่ได้อยู่โดน ช่างซ่าอยากเผยแพร่งานแม่บ้านที่แบบว่าสร้างรายได้ให้เจ้าของ แล้วมีเวลาให้ครอบครัวนำอะค่ะ งานอิสระว่าซั่นเถาะ บ่ได้เดินทางไปออกนอกบ้านไปไกล แล้วก็มีเวลาให้ลูก ให้ครอบครัวเฮาจั่งซี้ ทำตามใจฉันว่างั้น <laughs> เหมาะสำหรับแม่บ้านค่ะ อยากให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว หรือเฮ็ดให้ตัวเองบ่ต้องเครียด หรืออิหยัง มีงานทำ มีความรับผิดชอบ โดยที่บ่ต้องเป็นลูกจ้างไผ แล้วก็มีเวลาใส่ใจครอบครัวเฮานั่นล่ะค่ะ อันคำว่าแม่บ้านเนาะ แล้วก็ต้องมักด้วยนะคะ ถ้าบ่มักก็เฮ็ดบ่เป็น แล้วก็ใจก็บ่เอานำ ก็สิเบิ่งแต่ปัญหา ถ้าสมมุติใจบ่มักเด้อ แต่ช่างซ่านี่เห็นผ้านี่ อุ้ย ม่วน เพราะหยัง เพราะในสมองอะคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อ สิเฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งซี้นะ มันเลยเพลินไปเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ติดซิปซ้อน โดยที่ว่าซิปซ้อนน่ะยาวเกิน เฮาก็เลยตัดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้มาบอกไอเดียเล็กๆ น้อยๆ ล่ะค่ะ บ่ได้ใช้สมองอิหยังหลายดอก แต่บางคนก็คิดบ่ออกจั่งซี้นะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ขอบคุณทุกอย่างค่ะ ขอบคุณมากมายจ้า